กระตุยมาดีกว่า หรือไม่มีห้าดาวแต่เราก็มีกระต่าย
มีก็คือ
ไหนวะ ข้าวไปไหนแล้ววะ
อืม กูกำลังมุ่งหน้าตามถนนไปเรื่อย
กูกูเพชรมันทุกอย่างแล้วแป๊บนึง กูจะเอาม้าไอ้เหี้ยไหนวะต้องใช้อะไร
โอ้มา
ม้ามันต้องให้อะไรมันวะพายแอปเปิลลิงเหรอ
เหรอ
ๆพายแอปเปิล
ไม่รู้อะ
ลิง
แหวนแอปเปิ้ล
โอเคกูยอมละ
แหวนสับปะรด ม้ามันเร็วขนาดนั้นเลย
ไม่กูจะดูด
เฮ้ยเฮ้ยแล้วหมาตัวเนี้ยเชฟเพิร์ดอะใช้อะไรจับ ลองแบบ
ไม่กินสักอย่าง
ไม่แน่หรอก ทั้งสามดาว
ไม่ไอตัวคุณอะ ไอ้นั่นน่ะ
กินแครอทไหมเชฟเพิร์ด
เทอเรีย มี กินไหม
มีกิม ไม่มีกินสักอันเลยอ่ะ นะสักอันนะ
ไม่กินสักอันเลย
สักอันหนึ่งนะนะ น้ำแร่ก็ไม่กิน มันเรื่องมากอย่างวะ
เฮ้ย เสียงไร
เสียงอะไรไม่มี
ดีเนาะ
ไม่กินเลยเว้ย เรื่องมากไปละ
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ไหนว่าอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
จะประสาทแบบของจริงเลยอ่ะ
ปราสาทแดก
เออเนี่ย
ไหนวะ ไม่ใช่ปราสาทเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ โอ้โห
อย่า
โคตรใหญ่
อูเฉียดน้ำ เฮ้ย ทำไมมันเร็วจังวะคิมอ่ะ
ไอ้เกมมันขี่นก
อ๋อขี่นกมา โอ้ว่ะภาษาของจริงเลย ไอ้นี่ดันเหรอ
มันก็ไอของห้าดาวไง
อุ้ยไอ้ข้าวพึ่งพึ่งพึ่งกูอยาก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 นัว
เอาดิเอาดิเอาดิ
ฮอนนี่อ่ะฮันนี่ฮันนี่
ฮันนี่ฮันนี่ โอ้โหไม่ใช่แค่พึ่งละ เพียบเลย เนี่ยฮอนี่ โอ้โหโอ้โห โอ้โหนัวมากอะ
กูฮิวอยู่กูฮิวอยู่กูฮิวอยู่
สวยเลยสวยเลย ถามจริงกูกด อาร์ กูได้อะไรบ้าง
ว้าวตีทั้งรังได้ตังค์สองโก
คุ้มดีนี่ เอ๊ะอยากได้ของทองบ้างละ ไม่ใช่ว่าได้ปุ๊บไม่ได้ของตัวเองอีกแม่งเลย
เออตอนนั้นมีประตู
ไหนประตู
ประตูน้ำต่างวะ
นำเลยครับ นำเลยครับเจ้าของปราสาท
ไม่มีที่เกิดจริงๆเหรอ
หาก่อนปะล่ะ
ลองหาก่อน
เปิดแมปหาให้แป๊บเดียว
หาเลย
เหมือนจะไม่มีนะแถวเนี้ย
เอาที่ใกล้ที่สุดก็ได้
มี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 
ว่า มันใช่หรือเปล่าวะ
ขวาบนปราสาทขวาบนปราสาท
ขวาบนนะไป
นอตเวสอะ
ตามมา
ก็ไปทางไปทางเหนือ
เชี่ยกระต่ายกระต่ายข้าวมันโคตรดุกดิกอะ
ฮะกระต่ายกู
เอาเหรอเออโคตรใส่ตูดเลยดูดิ
เออ ใช่แล้ว ของดี แล้วนี่อะไร
ใช่เหรอวะ
ได้เนี่ย
เออ นี่มันกิมนักบอกทาง เรียกว่าผู้ชี้นำนั่นไง เอ๊ะไหนว่ารูปปั้นอ๋อ เรียกว่าไม่สปาว ใครกับพริบไฟวะ เฮ้ยตัวอะไรสู้กันอะ
ฮะ
อะไร
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยประสานประสานเสียง ไม่ได้พร้อมเลยไปไป
ยังโยนดอกกระจายใส่ทุกตัวที่ขวางหน้าเลย
เฮ้ยเฮ้ยมามามาใช้อะไรจับ ดีไม่มา
เรียบร้อยจับมาไอ้ข้าวขอคิวหน่อยเดี๋ยว
ไม่นะ
ก็เดินเหยียบดีพื้นน้ำอ่ะ
อยากได้ฮิวด้วย
<laughs>
<laughs> skill ไม่ต้องมาแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหแค่นั้น
เออ
อย่าไปกลัว
โอ้ย อุ้ยแรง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 
เจาะหลัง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 
กิมกิมเข้าไปใกล้ๆมันเลยก็ได้นะพื้นฮิวพื้นฮิว
เฮ้ยเฮ้ยมันเรียก มัน มันเรียกพื้นมันเรียกเพื่อนมันเรียกพื้น โอ้เชิด เออตีมาเลยทำไมเสียงร้องมันฟินขนาดนั้นวะ
เอ้ย กูเจ็บ
ฮอ
อ๋อ
เพิ่มบัฟเพิ่มบัฟ อืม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 ลุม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  อุ้ยเฮ้ย ของทองเหรอ เฮ้ยของทอง ในที่สุด
โอ้อยู่ก่อน
เฮ้ย สองมือเลย
เฮ้ยข้างใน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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียง
โอ้มันใช้บูมแมลงมันใช้บูมแมลง
โอ้โอ้โอ้ my fuck ชิบหายแล้วชิบหาย
โอ้โหโหดสัตว์
โหดเกินโหดเกินไม่ไหวไม่ไหว
เลือดมันน้อยนะ
น้อยเหรอ
แต่มันห้าดาวนะ
โอ้โอ้เอือเนี่ย มันวิ่งอย่างไวเลย
เดี๋ยวกูค่อยๆล่างเอาประสาทเดี๋ยวกูค่อยๆล่างมา
ตีล่าคงจะไหวเหรอ
เนี่ยกูกูจูอยู่กูจูอยู่กูจูอยู่
กูว่า กูว่าไอ้เหี้ย
จูอยู่มามา
พวกเราต้องฟาร์มอ่ะ เชื่อไหม
กูว่ามันน่าจะเป็นแค่ตัวเดียวนะไอ้นั่นอ่ะ
หรอ
เออ
ไปดิไป
ตัวอื่นตัวอื่นก็น่าจะเท่านี้หมดอะกูว่า
ลอง หมายถึงเก่งเท่านี้หมด
เออ
ตายเลยนะ
เพราะมันเป็น dungeon ห้าดาวอะ จะมาเอาฮิวดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อสดชื่น
อ้าย
โอ้
ไป คือเขิมละ
ใครมันพูด
โอ้
เฮ้ยสามดาวเองโอ้โห
โอ้โห
ออก
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว สู้ได้สู้ได้ คนสู้ได้ เรามีสายฮิว
เอาเอาได้เฉย
ได้ดิทำไมจะไม่ได้เฮ้ยแต่ไอเชียเนี่ย อีอีห้าดาวเนี่ยลุมข้างนอกดีกว่ากูว่า
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน
เอาข้างนอกดีกว่ามามาเคลียร์กันข้างนอกเลยมามามาอ้าว
อ๋อ
กูตายเดี๋ยวก่อน
ไปเคลียร์ที่สวรรค์เลยตอนนี้ เอาเลยกู
แล้ว
สองมือเลยเหรอ
คนเดียวเหรอ
ใช่เหลือมึงคนเดียว
เจ็ดเย่
อ่าโอเคหมดละ
หมายถึงว่าหมายถึงมันใช่ไหมอ่าทีมเรา
อ๋อ
เออดิไอ้เหี้ย
เนี่ยหมดแล้วทุกคนเลย
อ๋อ
กูฆ่ามันหมดละกูเก่งมาก
ไอ้เหี้ย ไม่เก่งเลยไงของทองเพียบเลย
กูมีอยู่อันเดียวแล้วพวกมึงอ่ะ
ไม่ของใส่อะของแต่งอะ
ก็นั่นแหละ
ของแต่งกับของม่วงนะ กูดาบสองมือสีทองไอ้เหี้ยแทนที่จะให้อาวุธหนักกูจะเชื่อแล้วนั่นใครเนี่ย
เรียกกู drop แต่ของ Ranger ขอบคุณกูต้องได้ Ranger มั้งเนี่ย
สงสัย โอ้ เปิดไฟ ดบทำไมระเบิดไอ้เหี้ยโคตรไม่คุ้มเลย ไปสำรวจ โอ้
โอ้โหธนู ธนูม่วง
เอาไปขายเอาไปขายเอาไปขาย แม่งมืดจังวะ ข้างหน้ามีข้างหน้ามี พอเอาไม่มีเสียงวะ เอา เอา อ้าว
ใครวิ่งนำไปตรงนั้นแล้วอ่ะ
อ้าวกูหลุดเหรอ
อ๋อวิเชนหลุดโอเควิเชนหลุด
อ้าวกูต้องลุยเดี่ยวอะเนี่ย โอ้ฟัก แล้วกูจะสู้ได้ไหมเนี่ยกูมาเกิดกลางดงศัตรูเนี่ยคืออะไรเอ้ยมาแล้ว เดี๋ยวนะสัตว์กูหายไปไหน
เรื่องมันมีบันไดทางขึ้นหรือเปล่าลองวนดู
อันนี้คือหาอะไรกันอยู่
แม่ข้ามก็ค่อยๆค่อยๆรอก่อนนะ
นี่ไงตอนนี้มีทางขึ้น
อ่า
ไหนตรงไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจริงด้วย
ไหน
อุ้ย ของเมด
Where are ทางขึ้น
เนี่ยเนี่ยมันจะมีรูนคิ้วแบบเนี้ยน่าต้องทำลายน่าต้องทำลายลูกเนี่ย
หมดเลยเหรอ
ทำลายแล้วประตูตรงกลางถึงจะเปิดมั้ง
ไม่กี่อันนะ
เราไปหากิมน่าจะสี่อันน่ะก็สี่หอคอยเพิ่งทำลายไปสองอัน
โอเค ได้เลยทำไมมันมืดจังวะ
มืดชิบหายนี่ไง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 ไม่ใช่มั้ง
มาแล้ว ไหนคือทางเข้า โอ้เอ้ยเดี๋ยวของดรอป
โอ้
โอ้เต็มเลย <laughs> ฮ่อฮ่อ
โอ้คราวนี้ของจริงแล้วว่ะ
จริงเหรอ
ห้าดาวเต็มเลยเฮีย
ไม่หรอ จะสู้พวกเราได้เหรอ เรามาสามมันมาสอง คิดดูดีๆคิดดูดีๆ
เอากูตาย
ไอ้ที่เอา food bucket คืออะไรวะ
กูตาย
ของเทมอ้าว ไม่
แม่งมืดเกิน
มืดจริง ไฟ ภาษานี้งบหมดเลย ลืมจ่ายค่าไฟ
เอาไอ้ข้าวตุ้นเนี่ยเมื่อไหร่วะกูเพิ่งสังเกต
ไอ้ยิม ทำอะไรมาคุยกับสาวอ่ะ
ใช่ฮะ
ฮะอันนี้ นี่มาละ หนึ่งง่ำ
โอ้ ห้าดาวกี่ตัววะเนี่ย
อืมเราไม่กลัวเลยอืม เราเนี่ยขนาดไหน
เนี่ย เนี่ยกูแทงกูแทงมอนได้โอเคแทงไม่ได้ กูเติมไป
อ่ะ
กูแตก
ไปเชียร์ไปเชียร์ช่วยด้วยไปเชียร์
แป๊บนึงทำไมมันหลุดอ่ะหรอหรือเปล่าวะกูหลอนแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยวกูตาย
เอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมันวิ่งแปลกๆอ่ะ
ทำไมวะเน็ตวิเชียนมีปัญหาเหรอหรืออะไร
ไม่ใช่เน็ตกู โฮสเรามันห่างไกล แป๊บนึงกูตีอยู่แล้วมาเติมทีทุกคนอะไรเอาหลุดปะเนี่ยไม่หลุดนี่หว่า
แล้วมึงได้อะไรสีทองแมงกัน
สนับมือของกู
ช่วยเออกูตายเนี่ยกูตายเนี่ยกูตายตายกูลืม
กูเลยต้อง กูเลยต้องเลือกว่ากูจะใช้ดาบยาวหรือกูใช้สนับมือกูเลือก
โอ้ โอ้ โอ้
สนับมือ
โอ้เฮ้ย อืม ก็ตีได้ดีนะแต่พวกแกมันกากเกินไปสำหรับที่จะจุกอย่างกู
ยังอยู่อีกเหรอ
กูเป็นจุกเก่งยังไงเล่า กูหาทางออกไม่เจอประเด็นอะ ช่วยด้วย เฮ้ยเจอละ มันทางตันนะ มันตามมาไหม ไม่ตามใช่ไหม <laughs> เยี่ยมันโหดจังวะ ได้ยินเสียงเท้า
มืดชิบหายมองไม่เห็น
จริง โอ้ย เกือบซี่ไป ทางไหนก่อน
เอามาเอาฮิวก่อนสิให้มันเลือดเต็ม
ขอบคุณครับ อย่างน้อยก็ฮิวทีละสอง
โอ้
ไม่ดูคนตีบอสมันจะลำบากลำบนขนาดนี้
ทางไหนวะ
นั่นเด็ กูจำได้กูวนๆแถวเนี้ย
เอ้า นี่ไงนี่ไง
นี่ไงข้างหน้าเออ อ่ะพร้อม
โอ้แมลง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อุ้ย leftover ใช่ป่าวะ <laughs> ไม่ไม่รู้ ตีก่อนตีก่อน
กูแตก
เฮ้ยอะแตกแล้วเหรอ รอรอคิมก่อนรอคิมก่อน พี่ได้อะไรอะ
ดิฉันได้ของสายอะไรอะ
สายกูเนี่ยแหละ นี่ดูที่ไหล่กูเป็นไง ไหล่ใหญ่ โคตรเท่เลย
นี่ก็ยังไม่ได้ของทองที่กูต้องการเลย
ทีนี้กูก็มี
กูต้องการคาถาพายุ
คาถาพายุอ่ะกูมีของทองสองอันแล้ว เย้ ค่อยคุ้มหน่อย เฮ้ยลอยระยะไกลเหรอ ไม่ได้ละเฮ้ยรอคิมก่อนดี รอคิมก่อนหนี
ฆ่ามันก่อนมันจะได้โล่งๆตรงนี้
โอเคโอเค
เออ คราวนี้เดี๋ยวมึงต้องรอกูด้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยกูอยู่ทั้งคน สับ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 
เดี๋ยวมึงเลิกซดได้แล้วไอ้เหี้ย
นี่อุ้ย
ไอ้ของเรนเจอร์ กูเห็นเลยอะตอนที่มันตกมาเนี่ย
ดีเลยให้คิมเฮ้ยคิมไม่ได้เล่น Ranger ดิ
เล่นโลไอ้เหี้ย
แม่ง
ของเรนเจอร์ทองไม่รู้กี่อันแล้วตอนนี้
งำรอ
อืมวงเบิ่ม
อืม
อืม
อืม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 ติดคอ ปะปะปะ
มุกมุกล็อก
ไม่ให้มุกกูติดคอจริง
อันนึงอันนึงอันนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว <laughs> เรียบร้อย คิมมันโกรธแล้ว
ดีลเลอร์ เอ เอฟ เค แบบ
หายละหอ ผัดไทยผัดไทย
แล้วมึงคล่องเหี้ยอะไรกูมึงโฟกัสกูทำเหี้ยอะไรฮะเย็ดมาก
ทำไมมันเกลี้ยวกล่อดวะ นั่นมัน กระจอกอะ อุ้ยอันนี้ไม่กระจอก หาหนึ่งที
กูเมน
อุ้ยอะไรอะ
โหเฮียไอ้เฮียนี่มันรู้มันรู้ว่ากูเป็น healer
เอามึงแตกแล้วเหรอ
มันปั่นกูทีเดียวกูเป็นลมเลย
มันสายกูด้วยว่ะ ไม่อยากได้ชุดเกราะมันยังเท่จังเลย
ไอ้ช่องบ้าวะเนี่ยเรียกกูหกร้อยปั่นกูทีเดียว
อืมคนหรือเครื่องซักผ้า
มียาปะ
มีมีมีแป๊บนึงเอาอะไรดีอะ
อะไรก็ได้อะ
เปิ้ล ของอร่อย
เฮีย
เก็บไปเลยกิมเก็บไปเลยเก็บไป แล้วก็นี่แล้วก็มีเห็ดอันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่งอันนี้เอาไปหกเลย เอ๊ะ อิ่มอร่อยเลยเป็นไง
โอ้อร่อย
ตัวกูหนักกว่ากูแบกมาเยอะ
เฮ้ยดูดิ
เร็ว ถึงยังอะ
เฮ้ยอะไร
ไหนอะไร อยู่อีกฝั่งอยู่อีกฝั่งใจเย็นก็เดี๋ยวเราต้องเดินไปไม่ใช่เหรอ เราต้องอ้อมไปอะ
นี่มันจะโกงได้ไหม
เหี้ย คนโกงจริงๆมืดมากอะไม่มีสปอตไลท์ให้กูหน่อยเหรอ โอ้
เฮ้ย
เดินผ่านอย่างกับเพื่อน
มาไง
<laughs> มาไงนี่
โอ้โหเลขฮิวแม่งขึ้นยิ่งกับเลข damage
ก็ดีถึกๆไว้ก่อน โอ้ ก็ตายกูแตกแล้วเหรอ
พวกกูต้อง summon คอกี้ว่ะ
กระต่ายจ้ากระต่ายหาย <laughs> กระต่ายหาย เออ ไป ตรง
ไหนอ่ะอ๋อ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคลำคลำทางเอา
มีสองทางอ่ะ
ไปข้างบนก่อนปะ
อันนี้คือทางออกไม่ว่าทางที่เราเข้ามาตอนแรกอ่ะ
อ๋อ
อ้าว
โอเคงั้นข้างล่าง ปะ
นี่คือทางที่เรามาตอนแรกนี่หว่าแสดงว่ามันต้องมีทาง
นี่นี่มันนี่ก่อนกลับมาทางนี้ดิ
ทางไหนวะ
กลับมาทางนี้ตรง มันมันน่าจะต้องชิดซ้าย
อ่ะชิดริมไว้ชิดริมไว้ เผื่อจะมีทางเข้า
เอ๊ะมัน
ตันหมดเลยอ่ะ
ว่าไอ้เชี่ยนั่นอ่ะถูกละ
มันมันเปิดแล้วหรือเปล่ามันเปิดหรือยัง
เอ้าไม่ได้เราเราต้องลงไปอ่ะ
ไม่ไอประตูนั้นมันเปิดยัง
เปิดแล้วเหรอจริงเหรอ เราอยู่ไหนก่อนตอนนี้เข้าอยู่ไหน
อืมกำลังเดินไป
โอ้ยยังงงว่ะ
เนี่ยประตูนี้ยังไม่เปิด
มันต้องไปยังไงวะ
ไอ้กรงนี้มันไม่เปิด เอ๊ะหรือเราต้องมีอี skill ทะลุปะ
เออว่ะ
อ๋อ
ชิบหายละ
อีกระดิ่งอ่ะอีกระดิ่งอ่ะงั้นก็มันจะถ้าเรากลับมาอีกครั้งมันจะเกิดใหม่ป่ะ
ไม่น่าเกิดนะไอ้กระดิ่งอยู่แถวนี้ไม่เป็นไรชิวๆกระดิ่งอยู่
โอเคงั้นไปเอากระดิ่งปะ ไม่ชัวร์ว่ากระดิ่งหรือฮาปี้ฮาปี้มันไว้ทำอะไรวะเรียกนกเนี่ย
ทาง
อ้าวอยู่ไหนกันแล้ววะทำไมกูอยู่คนเดียว
เออครับพี่
อย่าทิ้งกู
กูก็อยู่เนี่ย
ไม่กูหา
กระดิ่ง
ทางไม่เจอ
กระดิ่งอยู่ทิศเวสอะข้างล่างสุดเลย
อะไรไป